กลับมาพบมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่องหยิบมาส่องครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับขอให้สุขกันทุกๆคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอ กล่าวคำว่าขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้เราก็มี รายการส่องพระ ไม่เยอะครับวันนี้ไม่เยอะมีนิดเดียว แต่อยากมาพบปะพูดคุย กับผู้ติดตามกับสมาชิกกับ เอฟ ซี ครับผม ช่องทางการติดต่อศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สองเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ รายการพระดี พระราคาถูกพระราคาโดนใจนะครับ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มาเริ่มส่องกันเลยครับองค์แรกนะครับ เป็นขุนแผน ไข่ผาซีกหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับผม ขุนแผนนั่งพลายกุมารนะครับ ผสมมวลสารพระกุเก่า เยอะเลยครับผม พระดีปีลึกนะครับผม สองพันสี่ร้อย ปลายๆนะครับ เนื้อหามวลสาร จัดจ้านครับ อายุพระก็น่าจะเกือบร้อยปีแล้วนะครับผม หลวงพ่อดีวัดพระรูป ผสมมวลสารวิเศษเยอะแยะเลยครับผมพระรุ่นนี้ นี่ครับเม็ดเดียมดำๆนี้ก็ใช่นะครับนี่ น่าจะเป็นเศษผงสุพรรณหรือเศษ พระรอด พุทธคุณล้นเหลือราคาสบายกระเป๋านะครับ เปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง องค์ที่สองนะครับเป็น พระ หลวงพ่อผางนะครับผมปีหนึ่งเก้าปีหนึ่งเก้านะครับหลวงพ่อผาง สวยๆเลยครับ ด้านหลังเป็นฉายาของท่านชัดเจนนะครับ พระแท้ราคา ถูกครับผม อยู่ในกรอบ ทองไมครอนอย่างนี้เลยนะครับ ไปพร้อมกรอบเลยนะครับ เนื้อสวยๆครับผมมีตำหนินิดหน่อย คมๆเด้งๆเลยครับ เปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ รายการที่สามครับผมเป็นพระปิดตา หลวงพ่อชำนาญนะครับ เกจิ ชื่อดังอีกท่านหนึ่ง วัดชินวรรามววัดชินวรารามวรวิหารนะครับผมเนื้อผงไมราน เป็นเกจิที่หลายๆท่าน อาจจะทราบดีนะครับผม เลี่ยมกันน้ำมาอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยหยิบรอยนิ้วมือเป็นเอกลักษณ์ ของพระปิดตารุ่นนี้เลยนะครับผม กนกข้าง คม แท้แน่นอนครับผม ใครที่หาอยู่นะครับผม หลวงพ่อชำนาญ เปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับ มารายการที่สี่นะครับ ขุนแผนพายกุมารย้อนยุค หลวงปู่ทิมนะครับผมออกที่วัดละหารไร่นะครับปีห้าเจ็ด ที่ระลึกเททองหล่อหัวใจปู่ทิม ปีห้าเจ็ดนะครับผม เนื้อมวลสาร ผงพายกุมารเยอะครับรุ่นนี้ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ เนื้อขาวนวลสวยงามมากครับผม ตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับต่อไปอนาคตแรงแน่นอนครับ เป็นพระที่น่าเก็บน่าบูชานะครับผม ใช้แทนขุนแผนปีหนึ่งห้าปีหนึ่งเจ็ดได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากมีไว้บูชามีไว้ห้อยคอ เป็นสิริมงคลเสริมโชคเสริมลาภ เสริมบุญบารมีนะครับ เปิดให้เบาๆครับผม นำไปบูชากันที่สามร้อยบาทนะครับ รายการที่ห้าครับ เป็นยอดขุนพล หลวงปู่แสงยานวโรวัด ป่าดงหลวงธรรมวัดป่าดงสว่างธรรม ยโสธรนะครับ ออกปี สองห้าห้าหกนะครับผม ทันท่านนะครับพระรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม เป็นพระแท้พระดีพิธีใหญ่ ที่ราคาไม่แรงอีกองค์หนึ่งครับ น่าเก็บน่าสะสม ในเช่าบูชาที่สามร้อยบาทนะครับ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ตรงนี้เนื้อเก่าๆมีมวลสาร เกศสะบัดด้วยนะครับองค์นี้ มวลสาร เยอะมากครับองค์นี้ พระก็ดูเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ สายสมเด็จไม่ควรพลาดนะครับ ด้านหลังก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ เปิดไปที่สามร้อยบาทนะครับ สมเด็จ รายการที่เจ็ดนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผม รุ่นนี้ไม่ทราบปีการสร้างเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหาก็ สวยงามครับผม อาจจะเป็นพระ ใหม่นะครับองค์นี้ดูท่าการ สร้างวิธีการสร้าง แต่ไม่รู้ว่าปีไหนเหมือนกันนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่แปดครับผมเป็นเกตชัยโยอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ดูเก่าหน่อยนะครับ ผ่านการลงรักมานะครับองค์นี้ ดูกันให้ละเอียดดูกันให้ชอบนะครับผม ช่องทางการติดต่อของเรา ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก แปด สอง นะครับ เบอร์เดียวนะครับทั้งโทรและก็ไลน์ครับ เบอร์อื่นไม่ใช่นะครับ องค์นี้ก็แบ่งไปที่สามร้อยบาทนะครับผมรายการสุดท้ายนะครับ เป็นพระลีลานะครับผม พระลีลากำแพงเพชร อือหือ หูตา กระพริบ ชัดเจนมากครับองค์นี้ ปากนิดจมูกหน่อย พิมพ์ได้สวยนะครับ แร่ดอกมะขามก็ขึ้นเต็มเลยนะครับองค์นี้ เข้าตามตำราครับ เนื้อละเอียด มีแร่ ขึ้นมา ประปราย ที่ชอบพระกรุพระเก่านะครับผมไม่ควรพลาดครับสามร้อยบาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้มาเร็วไปไวครับผม รายการพระไม่เยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ